ถ่ายอีกแล้ว <laughs> ไปไซกันเนาะ
ใส่ถุงมือ
ไป นี่เจสลิดเจสลิด
ก็ต้อง
สะเบิง
ซื้อดอก
เอ้า
ก็สะพายปี
เจสลิดกันไหวว่าเจสลิดใส่เจสลด <laughs> อันนี้สาวนี้อันนี้ครูปุ๊ก
ขึ้นรถไฟ
ครูปุ๊กครูปุ๊ก ครูปุ๊กไปไซก่อน
ไปดูไฟคริสต์มาสที่ซูริค
อ๋อ คงจะสวยเนาะ
ไว้นางไป100 คืน
ไปไปขึ้นรถไปซูริคขึ้นรถไฟไปซูริคเนาะ อ้าวขึ้นรถไฟเลย ประตูเปิด อยู่สั้นใดเขาอ่ะสั้นสองบ่ ชั้นที่สองเขาไปร้องสั้นกับเล่นนี่ไปใส่
ไปหมดซูริค
เอาบ่บ้าคือดีแทบบ่ได้อัน
ไปถึงมาให้มาเที่ยวบินไง
เออ ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเนาะ อยู่ชั้นสองเนี่ยดูสิเนี่ย ชั้นสองเนี่ย
อันหนึ่งสอง
<laughs> นั่งใส่ โอ้ว่างว่างเต็มหมดเลยนะ
เนี่ยเขาเห็นไหมเห็นบ่งามจะตาย จะจื้อ
โอ้ยกว่าสิมา
ขึ้นรถไฟตอนเนี้ยว่างหมดเลยว่างหมดเลยหมดเลย
สิมาได้ปั๊มกับแมวจนว่า
<laughs> บอกบนวันเด้อตอนนี้อยู่ในกล่องเด้อเนี่ยคุณปูกับยุ่น โอ้ยกันไปเที่ยวสุริไปเบิ่งไฟคริสต์มาสสั่น อันนี้สาวนี้เอา
ค่ะขูด180,000จ้าคันได้180,000มาเด้อ
โอ้ยขูดกอกกอกอยู่
ได้แล้ว
ขูด ขูดลอตเตอรี่
ได้
แล้วมาเที่ยวสุริจ้า หนาว ใส่แจ็คเก็ตหนาวจ้า หนาว
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared
ค่ะ
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears.
รถตรัม
If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ว่ายังไงจ้าสาวๆหิวข้าวหรือยัง
อยู่แล้วค่ะ ขอพักผ่อนก่อนโอ๊ยปวด
พักผ่อนเตะโอ้ยเดินหลายบ่
หนาว
รองเท้าส้นสูงวะนั่นน่ะ
หานั้นไปหายังหาอาหาร
นั่น ส้นนะ
หิวเขาวไปไปเขาไป
หิวข้าวเตะคุณปุ๊กไปไปหากินข้าวมาเนี่ย ประกาศหิวข้าวกันแล้วบัดนี้
จะไปตรงนั้นหรือจะไปตรงนี้
สามสี่สาวนะจ๊ะเนาะสามสี่สาว อันนี้ก็คือเจสลิดเนี่ยดูสิเนี่ยถ่ายวิดีโอหรือถ่ายวิดีโอเนาะนั่นนะ นี่ถ่ายอยู่เนี่ย
แหล่งช้อปปิ้งกระเป๋าหลุยกระเป๋าช้าแน่นกระเป๋า
จะไป โอ้ยกระเป๋า <coughs> กระเป๋าชาแนล
สารพัด
เจมีเราประแมนบอดสีแดงแป๊ดแรดเห็นไหม
ค่ะ
ชาแนลสีแดงมีแล้ว
พอดอกมนุษย์เฮา
บ่มีเมืองพอโอ้ยซื้อให้หนูจักอันเนี่ย
โอ้จ้าถูกลอตเตอรี่ก็เด้อ
เออ สาธุ <laughs>
ซื้อแจกทุกคน
รถตรำรถตรำเอาสาวปุ๊กไปใส่
เอา ไอ้หยังอีกอ่ะ
อาหารร้านอาหารมาสั่น มาเด้อมาเด้อมาเด้อสามสาวมาเด้อ ไปแล้ว เด้อ
Then we can live a better day. Then we can live a better day. Better day. Then we.
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสวิตอร่อยมากจ้า อ้าว โอ๊ยถ่ายไปได้ cancel cancel ไว้ นี่คืออาหารสาวๆจ้านะอาหารที่ซูริกเนาะ อันนี้ของครูปุ๊กของครูปุ๊กเนี่ย
สลัดสูลิก
ป้าโทมันอหย่าง
ยังวาย
อันนี้ของเจลิสของเจลิสจานบักใหญ่นึงสิกินไว้เบิดบ่เนี่ยจานบักใหญ่
หอดลูกได้วะ ปวดแต่สิพ่อนะคนละครึ่ง
จะบ้าง
พ่อกินน้ำกันนะ
อ้าว
ร้านอีพออีแม่
กินเลยกินเลยกินเลย
ว่าทายแต่
ครูปุ๊กกินเลยอ้ำเลย
ฟาดบวชสลอด
วัสลา
ฟาดอีพออีแม่
จานใหญ่บ่
ของสู้ลิกคือไงเหรอวะ
เออจานใหญ่ อันนี้เช้านี้เนี่ย
ไงพวกออนไลน์พูด
อ้าวมาทายหนูอย่าง
มาพ่อมา
เอากินเลยกินเลยจ้าแซ่บแซ่บเชิญแซ่บเชิญแซ่บพอกินไม่
มา
พ่อนกินซอยหนูเนี่ย
ได้กิน เอากินเลยพักกันกินลูด กินเดี๋ยวก็เบิดค่อยๆกิน
อืมแซ่บอยู่เด้
พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์
ลูกบอกขอกลม
เจ้ฤทธิ์ก็รีบกินแล้วถ่ายแต่วิดีโออยู่นั่นละเจ้าอ่ะ ถ่ายแต่วิดีโอเบื้องเนี้ย
ไม่ซอสมะเขือเทศ
นี่อาหารจานบักใหญ่นึงเนี่ยสิกินเบิดว่าตัวน้อยๆนึงอ่ะ
เช็ดช้ำ กิโลอันนี้
นะ
เอาถ้วยมาแบ่งเอาก็ข่อย
บ่หนูอ้วนหนูกิน
เขาเห็ดขึ้นนุ่ม
หนูซื้อยาลดความอ้วนอยู่
มาซนนะ
นี่เจลิสเจลิ
กินหอดลูกได้กินสิเดี๋ยวสิได้ให้ลูก
ส เจลิสบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อกินให้เบิดแล้วเจ้าเบิดมื้อบ่ได้กินข้าวแหม
อันนี้บักพริก แค่ตัวนี้จะกินซ่าเขาหอด2 ทุ่ม
กินเด้อกินเด้อพากันกินเด้อ
กินได้เลยเปล่าทายลูก
สาวๆกินพากันกินแก้มตุ่งเลย แก้มตุ่งเลย แซ่บแซ่บเชิญแซ่บอันนี้ส่งไปให้ลูกซ้ายเบิ่งเด้อเนี่ยอันเฮ็ดอัน YouTube ลงเหรอ นี่คือแม่นีแม่นีกินข้าวจ้า
จ้ามาเด้อจ้าลูกหลานมาเด้อ
<laughs>
คุณละไปเมืองไทยคุณละจังสิได้กินน้ำกันลูกหลานเอ้ย
เออ เนี่ย
เราว่าไผ
ก้มหน้าก้มตากินอันนี้ป้าตุ๊กเนี่ยกินข้าวเนี่ยคุณน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หน้าตา
พอแล้วพอแล้วสิกินข้าวพอแล้วสิกินข้าว
สดชื่นกำลังกินข้าว กินสลัด สลัดจานบักใหญ่นึงคุณน่ะ
เอาพริกป่นบ่ แค่สิบอกพริกป่นบ่ยาย
มันบ่เข้ากันกับสลัด
เอาเจ๊ลิศเอาฮอดพริกมาเด้พุ่นน่ะพริกเพิ่นเอาพริกมาจากบ้าน
อันนี้ก็สิห่อเมื่อบ้าน
ห่อพริกมาจากบ้านพุ่นน่ะเนี่ย
โอ้ย บักนาวข่อยขึ้นหน่อยแท้
พุ่นน่ะบีบมะนาวพุ่นน่ะ ห่อพริกมาจากบ้านเลย
ใช่ละกระดาษ
กระดาษกันนั่นละเอากินกินเซินแซ่บพากัน สาวๆพากันกินให้แซ่บจ้า ตอนนี้ก็อยู่ถนนบานโฮป ตรงที่คนรวยๆเข้ามาช้อปปิ้งนะจ๊ะมีแต่ของแบรนด์เนม ตรงนี้
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight.
หลงกันแล้ว <laughs> นี่ก็ไปนั่งในร้านนี้แล้ว
อยู่ไสอ่ะ
อ๋อ
พวกข่อยก็ว่าเอ๊ะคือไปไวแต่ข่อยก็เออ
เออไปสินะ
พอกัน
เดี๋ยว เข้ามานั่งในร้านโอ้หอมจะหอมอะไรเนาะ ข้างใน ฝากไว้ก่อน เข้ามาดื่ม
แต่ว่าเพิ่นเขาในร้าน
นี่เด้นี่เด้เจอแล้ว อ้าวเจอแล้ว ฮะ
บ่มีหมองนั่ง
เอาไว้หวังนั่ง ข้างในอันเดสนะ
แล้วก็คนหลายนำ
เอาเฮ็ดจังไดอะ ร้านเต็มมาสั้น สิบ่มีหวังนั่งอยู่บ่ พุ่นเด้เก้าอี้ว่างอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ฮะ ป้าสินะ ไปนั่งร้านอาหาร ไปเจ้ ไปนั่งร้านอาหารเจ้ป้า
ข่อยชวนไปนั่งนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่นนั่นรู้ใจ พูดบ่เข้า
มามามาพวกสาวๆมาเด้อมาเด้อ สาวๆมาเที่ยวพากันสิดื่มเหมือนกับบ่ได้เนาะ เอาเจลิสมาซื้อมาร้อนอีกเด้
โอ้
นี่เด้นี่เด้ป้ายมันน่ะ
อะโซ
นั่นป้ายราคาน่ะเห็นบ่
100 Gramm, 4 Franken, 150, 200. Ich sag, ich mag es so. 200 bitte.
200?
200 เท่าไหร่วะ
แปดค่ะ
200.
มาร้อนอีกจ้ามาร้อนอีกอ้อนบ้านเขาเอิ้นเกาลัดเนาะ เกาลัด
Chestnuts.
<laughs> ฟาน เออ
The best in Zurich.
Ja, fein, in Zurich fein.
200 กรัม8เท่าไหร่โอ้8 8 ฟัง เจลิดใจเจลิดใจ พวกนี้อย่างพวกนี้ไทย แต่รูปนะนางงาม นางงามนางงามนี่คุณปุ๊กนี่คุณปุ๊กนี่มือกล้อง มือกล้อง อาชีพ ฮะต้นเนี่ยอุ้ยคริสต์มาสกับบ่มี <laughs> ต้นคริสต์มาสกับบ่มีแนวประดับดีบ่มีไฟเลย นั่งเรียงกันเป็น นั่งอาเจาะแอะแจ๊ะ <laughs> อ๋อเพิ่งหามื้อโมงครึ่งแต่มืดตึ๊ดตื่นแล้วเนาะ หาม5:30สั่นมืดตึ๊บแล้ว อาจิ้ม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 โทรศัพท์นั่งกระจิ้มเดินกระจิ้ม <laughs>
อันนี้มุดแล้ว
เมืองนี้ล่ะพากันใส่แมสพูนะ อาพี่หูแล้วว่า
ใส่ก็ได้นี่บ่ใส่ก็ได้
เปียก โบสถ์ ถ้าชอบคลิปก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ